อ้าวนัท คุณกลับมาแล้วเหรอ
คุณนั่งอยู่นี่ไงถามอะไรอีกล่ะ รีบไปทำกับข้าวสิหิวจะตายอยู่แล้ว
ค่ะ
เหมย ไม่ได้ยินยังไง ใครมาออกไปดูสิ
เออ ได้ค่ะ อ้าวฝน
สวัสดีค่ะพี่เหมย
มาถึงที่บ้านมีธุระอะไรหรือเปล่า
หนูว่าจะมายืมเงินสักหน่อยนะคะ
เออ ยืมเงินเหรอ
เอ๊ะ <laughs> แต่ว่าหนูลืมไปว่าพี่ไม่มีงานทำ งั้นหนูไปยืมพี่ชายหนูดีกว่า พี่นัท สวัสดีค่ะพี่ เป็นไงบ้างสบายดีไหม
อืมสบายดีแล้วน้องล่ะเป็นไงมาไงเนี่ยถึงได้มาหาพี่
หนูก็เรื่อยๆอะพี่ พี่ <laughs> เข้าประเด็นเลยแล้วกันนะ หนูขอยืมเงินพี่หน่อยได้ไหม สักหมื่นห้าพี่
พี่ว่าละ อ่า
โหยพี่เดี๋ยวสิ้นเดือนหนูก็คืนอยู่ดีปะ
อ่ะ นี่พี่โอนไปหมื่นเจ็ดนะอีกสองพันอ่ะเอาไว้ซ่อมไฟหน้าบ้านน้อง
ฮะ แต่ไฟหน้าบ้านหนูไม่ได้เสียนะพี่
จะไม่เสียได้ไงล่ะก็เห็นน้องช็อตทุกเดือน
พี่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวสิ้นเดือนหนูก็คืนพี่อยู่ดีปะ
คืนเมื่อไหร่ก็ได้พี่ไม่ได้รีบใช้
ขอบคุณค่ะพี่ เอ๊ะพี่ จะว่าไปเราไม่เจอกันแค่ไม่กี่เดือน พี่ดูแก่ขึ้นเยอะเลยเนาะ พี่ เป็นผู้หญิงพี่ต้องดูแลตัวเองบ้างนะ แต่งหน้าแต่งตาบ้างนะ ปากซีดไปนั่นน่ะ เออพี่นัทขอบคุณมากนะพี่ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
นั้น เดี๋ยวคุณกินผลไม้ก่อนนะ กับข้าวใกล้เสร็จแล้ว เอ่อ นัด คือว่าฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณหน่อย
อะไรอีกล่ะ
คือว่าพรุ่งนี้มีงานเลี้ยงรุ่น เพื่อนฉันเขาก็พาแฟนไปด้วย ฉันเลยอยากจะชวนคุณไปด้วย
เหมย คุณดูเพื่อนคุณสิ เขาแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆกันทั้งนั้น แล้วคุณหันมาดูตัวเองสิ แต่งตัวอย่างกับป้า เชยแบบเนี้ยกล้าชวนผมไปด้วยเหรอ ผมไม่ไปหรอก อายคนอื่นเขา
นัด คุณพูดแบบนี้มันเกินไปหน่อยไหม ฉันรู้ว่าคุณทำงานหนัก คุณเครียดบ้าง บางทีคุณก็โมโหใส่ฉัน ฉันเองก็อดทน และไม่เคยว่าคุณเลยสักคำ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าฉันกลัวคุณหรอกนะ เป็นเพราะว่าฉันเห็นแก่ความรัก และครอบครัวของเรา คุณอย่าลืมสิ ก่อนที่ฉันจะแต่งงานกับคุณ ฉันเองก็เป็นคนที่สวยเหมือนกันอ๋อแล้วก็พวกเครื่องสำอาง เสื้อผ้าสวยๆ ฉันเองก็อยากได้ แต่ของพวกนั้นมันต้องใช้เงิน มีแต่เมียหน้าโง่อย่างฉันนี่แหละ ที่ช่วยคนประหยัดเงินอะเรื่องแบบนี้ มันมีผู้ชายสักกี่คนที่เข้าใจ ฉันว่าเอาแบบนี้ไหม เรามาลองเปลี่ยนหน้าที่กันดู คุณอยู่บ้านดูแลลูก และทำความสะอาดบ้าน ส่วนฉัน ฉันจะออกไปหาเงิน และดูแลครอบครัวเอง ฉันเชื่อว่า ฉันเองก็ทำได้ไม่ด้อยไปกว่าคนหรอกนะ
เออเหมย
ปล่อย
กลับมาได้ไหมมาตอบคำถามที่เธอเงียบไป วันนั้นฉันเองก็ร้อนไปรีบตัดสินใจที่เราต้องเลิกรา มีทางบ้างไหมให้เธอกับฉันมาเป็นเหมือนเดิม บอกรักข้างกันเหมือนวันก่อนได้ไหม แม้รู้ตัวว่าสายเกินไป